สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำหวานในวิชาคณิตศาสตร์ป .สอง นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะนักเรียน ครั้งที่แล้วเราได้ขึ้นบทที่สามเรื่องการวัดกันไปนะคะนักเรียน ได้เรียนรู้การแก้ปัญหาการวัดนะคะ นักเรียนได้รู้แล้วว่า สิ่งของแต่ละชนิดจะใช้เครื่องมืออะไรวัดนะคะ อ่าวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลย อ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจะสอนเรื่องการวัดความยาวเป็นเมตรและเป็นเซนติเมตรนะคะ การบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นเมตรและเป็นเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ อ่ะ การวัดความยาวเป็นเมตรและเป็นเซนติเมตรนะคะ อ่านักเรียนดู การวัดกระดาน การวัดกระดานดำนะคะ กระดานดำยาวเท่าไหร่นะคะนักเรียน แต่เราต้องใช้อะไรคะในการวัด ใช้ไม้เมตรนะคะ ในรูปเขาใช้ไม้เมตรในการวัด แต่เราสามารถใช้ตลับเมตรวัดก็ได้นะคะนักเรียน ถ้าเราจะวัดนะคะ เรา เราจะวัดได้อย่างไรนะคะนักเรียน อ่ะ เห็นไหมคะ เด็ก เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเขาบอกว่า หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกแปดสิบ เท่ากับสองร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะนักเรียน จากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ จากตรง แล้วก็จากตรงนี้มาตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยเหมือนกัน แล้วก็จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ก็เป็นแปดสิบนะคะ ฉะนั้นเขารวมทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกแปดสิบ เท่ากับสองร้อยแปดสิบเซนติเมตร ความยาวกระดานนี้จึงเท่ากับสองร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ นักเรียนต้องอ่านหน่วยให้ถูกต้องด้วยนะคะ เวลาเติมนะคะ อ่า ต่อไป นักเรียนเห็นไหมคะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรเป็นหนึ่งเมตรนะคะ หรือหนึ่งร้อยเซนติเมตรกับหนึ่งเมตรเนี่ยมีความยาวเท่ากันนะคะ เราเรียกจะเรียกว่าหนึ่งร้อยเซนหรือว่าหนึ่งเมตรก็ได้นะคะ มีความยาวเท่ากัน เขาบอกว่าสองร้อยเซนติเมตรกับแปดสิบเซนติเมตร ได้ไหมเมื่อกี้นี้ ได้นะคะนักเรียน เราจะอ่านว่าสองร้อยเซนติเมตรกับแปดสิบเซนติเมตร หรือสองร้อยแปดสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะอันนี้ เห็นไหมคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ หรือเราจะเรียกว่าสองเมตรกับแปดสิบเซนติเมตรก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากันนะคะ หน่วยไม่เหมือนกันนะ นักเรียนสังเกตไหม ทำไมอันนี้เป็นเซนติเมตร เซนติเมตรเนี่ยก็คือมันมีทั้งหมดสองร้อยเซนกับแปดสิบเซนรวมกันก็เลยเป็นสองร้อยแปดสิบเซนติเมตร แต่ถ้าเราจะเรียกเป็นเมตร หนึ่งร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตรใช่ไหมคะ อันนี้มันมีสองร้อยเซน ก็เลยต้องเป็นสองเมตร บวกอีกแปดสิบเซนติเมตร ก็คือเราเรียกว่าสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูความสูงของพัดลมนี้ พัดลมนี้เขาบอกว่าสูงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะคะ อ่ะ ถ้าเราจะเรียกเป็นเมตรล่ะ พัดลมสูงเท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่งร้อยเซนเท่ากับหนึ่งเมตรนะคะ อันนี้มีหนึ่งร้อยเซนกับอีกสิบเมตรใช่ไหมคะ เอาเอาขอโทษทีค่ะ หนึ่งร้อยเซนกับอีกสิบเซนติเมตรนะคะ ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยเซน แล้วก็อีกสิบเซนใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าเราจะเรียกเป็นเมตร หนึ่งร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตร ก็คือหนึ่งเมตรกับอีกสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นความยาวแปลงจากเซนติเมตรเป็นเมตรนะคะ ต่อไปความสูงของเครื่องซักผ้านี้สูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร เหมือนเดิมค่ะนักเรียน หนึ่งร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตรนะคะ อันนี้มีหนึ่งร้อยเซนกับอีกสิบห้าเซนใช่ไหมคะ สิบห้าเซน รวมกันเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร ถ้าเราจะแปลงเป็นเมตรนะคะ หนึ่งร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตร แสดงว่าหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรก็คือหนึ่งเมตรกับอีกสิบห้าเซนนั่นเองนะคะ ต่อไปความสูงของตู้เย็น หนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตร เหมือนเดิมเลยค่ะเมื่อกี้นี้ นักเรียนก็แยก หนึ่งร้อยกับอีกห้าสิบสามนะคะเซนติเมตรนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรใช่ไหมคะ รวมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตร ถ้าเราจะทำเป็นเมตรก็คือหนึ่ หนึ่งร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตรก็คือหนึ่งเมตรกับอีกห้าสิบสามเซนติเมตรนะคะ อ่าไม่งงเนาะ ต่อไป อ่าความสูงของตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้านี้เขาให้ความสูงมา สองร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เราจะมาทำให้เป็นเมตรเหมือนเดิมนะคะ อ่า สองร้อย เซนติเมตรกับอีกเท่าไหร่คะ อีก ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ รวมกันเป็น สองร้อยยี่สิบห้า เซนนะคะ หนึ่ง หนึ่งร้อย เซนเป็นหนึ่งเมตร แต่ถ้ามี สองร้อย เซนก็เป็น สอง เมตรกับอีก ยี่สิบห้า เซนนะคะ ตู้สูง สอง เมตรกับ ยี่สิบห้า เซนนะคะ อ่า ความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร โซฟายาวเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรนะ ถ้าเราทำเป็นเมตรนี่ตอบว่ายังไงคะนักเรียน ตอบได้ไหม หนึ่งเมตรกับอีก สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้าโซฟานะคะ ประตูรั้วยาว สี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ถ้าเราจะทำเป็นเซนก็คือ หนึ่ง เมตรมี หนึ่งร้อย เซน สี่ เมตรก็ สี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย บวก ห้าสิบ ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ราวตากผ้ายาว หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ถ้าเราทำเป็นเซนติเมตรก็ หนึ่ง เมตรมี หนึ่งร้อย เซน หนึ่งร้อย บวก เจ็ดสิบห้า ก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ราวตากผ้ายาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ชั้นวางของยาว หนึ่ง เมตร ยี่สิบ ถ้าเราจะทำเป็นเซนติเมตรก็เป็น หนึ่ง เมตรมี หนึ่งร้อย เซนก็คือ หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ยากไหมคะนักเรียน ไม่ยากเนาะ อ่า มาถึงแบบฝึกหัดของเรา ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง การวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ ให้นักเรียน ดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขามีเชือกมาให้นะคะ มีสี แดง สีเขียว สีเหลือง สีฟ้านะคะ นักเรียนดูตรงแว่นขยายเขานะ อ่า ดู ทีนี้เขาถามข้อหนึ่ง เชือกสีเขียวยาวเท่าไหร่ นักเรียนก็มาดู เชือกสีเขียวยาวเท่าไหร่คะ สามสิบห้า นะคะ ตรงนี้เราเห็นเป็น สามสิบห้า ใช่ไหมคะ แต่ทำไมคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมดูนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งเมตรนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ อ่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร อ่า ดูเชือกสีเขียวต่อ เชือกสีเขียวเส้นนี้นะคะ ยาวมาตรงนี้เลยมา สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แสดงว่าตรงนี้เราต้องเขียน สามสิบห้า แล้ว กี่เมตรล่ะ มันเลยมาเลขหนึ่งมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง เมตรนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนก็ตอบเชือกสีเขียวยาว หนึ่ง เมตร สามสิบห้า เซนติเมตร ข้อสอง เชือกสีแดงยาวเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปดูเชือกสีแดง อ่า สีแดงตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ สามสิบห้า เซน นักเรียนก็เขียนเลย สามสิบห้า เซนตรงนี้ แต่ทีนี้ตรงเมตรล่ะ นักเรียนก็กลับไปดูไม้เมตร ตรงนี้เป็นหนึ่งล่ะ ตรงนี้อีกเท่าไหร่คะ หนึ่งเมตรนะคะ ก็คือเลขสองนะคะ สองเมตร เขาจะนับไป หนึ่ง สอง สาม ไปอย่างนี้นะคะ คุณครูไม่แน่ใจเส้นนี้หรือเปล่านะคะนักเรียน เอาขอโทษทีค่ะ ต้องเป็นเส้นนี้นะคะ นักเรียน สอง เมตรนะคะ หรือ สองร้อย เซนติเมตรนะคะ อ่า ต้องเป็นเส้นนี้นะ อ่า อ่า ดูเชือกสีแดงต่อ เชือกสีแดงยาวมา หนึ่ง เมตรแล้ว ยาวมาตรงนี้อีก สอง เมตรนะคะ นักเรียนก็เขียน สอง เมตรไป ข้อสาม เชือกสีเหลืองยาว ยาวเท่าไหร่ ดูเชือกสีเหลืองสิ ยาวมา หนึ่ง เมตร แล้วก็ยาวมาสิ้นสุดตรงนี้ก็คือ แปดสิบ เซนติเมตร นักเรียนก็ตอบ หนึ่ง เมตร แปดสิบ เซนติเมตร ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ทำเองนะคะนักเรียน อ่า ข้อตอนที่สอง เติมคำตอบ เหมือนเดิมเลย เราก็ดูส่วนสูงนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามนกกระจอกเทศสูงเท่าไหร่นะคะ ไหนนกกระจอกเทศก็คือตัวนี้นะคะนักเรียน อ่า นกกระจอกเทศสูงเท่าไหร่นะคะ อ่า เขาสิ้นสุดตรงนี้ให้ แต่เขาเขียนตรงนี้ว่า เจ็ดสิบ นักเรียนอย่าลืมดูตรงนี้นะคะ หน่วยตรงนี้ก็คือ หนึ่ง เมตรนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ สอง เมตรนะคะ อ่า อืม ครูก็มองไม่ชัดนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นสามนะคะ อ่ะ สามเมตรนะคะ อ่ะ ทีนี้เขาถามนกกระจอกเทศสูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่คะนกกระจอกเทศเลยหนึ่งเมตรมาแล้วกับอีกเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเซน นักเรียนก็ตอบ นกกระจอกเทศสูงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ต่อไปจิงโจ้สูงเท่าไหร่ นักเรียนก็ดูจิงโจ้อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เท่าไหร่คะ แปดสิบห้าเซนติเมตร เรียนก็ใส่ไปก่อน แปดสิบห้า กี่เมตรล่ะ เรียนก็กลับมาดูตรงข้างล่าง ถึงสองยัง ยังนะคะ ก็คือหนึ่งเมตร นักเรียนก็เติมไป จิงโจ้สูงหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ข้อสาม ข้อสี่ ทำเองนะคะ อ่า ข้อสามใหญ่ โยงเส้นจับคู่นะคะ ในรูปภาพนี้ในห้องเรียน เขาเขียนบอกโต๊ะครูสูงหนึ่งเมตรห้าเซนติเมตร โต๊ะนักเรียนสูงแปดสิบเซนติเมตรนะคะ นักเรียน เขามีบอกให้แค่นี้ ทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งค่ะ ดูข้อสองเลยดีกว่า ข้อสองนะคะ ความสูงของชั้นวางหนังสือ ชั้นวางหนังสือคือเท่านี้นะคะนักเรียน นักเรียนจะรู้ได้ไงแหละว่ามันสูงเท่าไหร่นะคะ นักเรียน อ่ะ เรียนดูจากโต๊ะครูนะคะ โต๊ะครูสูงหนึ่งเมตรห้าเซน ก็คือสูงเท่านี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าโต๊ะตรงเนี้ย โต๊ะ เอ่อ ตู้นี้ความ ความสูงของชั้นวางหนังสือนี้ตรงถึงตรงนี้ก็คือหนึ่งเมตรห้าเซน หนึ่งเมตรกับอีกห้าเซนติเมตรใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าน่าจะเท่าไหร่คะนักเรียน น่าจะเป็นหนึ่งเมตรกับอีกสิบเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ ตู้ความยาวชั้นวางหนังสือก็เลยเป็นหนึ่งเมตรกับอีกสิบเซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็โยงเส้นไปนะคะ ความสูงของครูนะคะ ครูสูงตรงนี้หนึ่งเมตรห้าเซนติเมตรแล้ว ตู้นี้สูงเท่าไหร่คะหนึ่งเมตรสิบเซนแล้ว นักเรียนก็บวกเพิ่มไปอีกใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็ลองไปดูนะคะ ครูทำให้ดูแค่ข้อสองนะ ข้อ ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า นักเรียนดูเองนะคะ ทำเองได้เลย อ่า จบแล้วนะคะ สำหรับเรื่องการวัดเป็นวัดความยาวเป็นเซนติเมตรกับเป็นเมตรนะคะ นักเรียน นักเรียนอย่าลืมนะคะ ทบทวนดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ นักเรียน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ